สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ เล็บครุฑนะครับ และ ประวัติของหยินหยางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เล็บครุฑถือเป็นของทนสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่นับว่าหายากนะครับ เล็บครุฑนี่เป็นไม้มงคลนะครับ มีลักษณะเป็นเล็บเล็บเหมือนพญาครุฑนะครับ โบราณเชื่อว่าครุฑเป็นพาหนะของพระวิษณุ หนึ่งในสามตีเทพ ตีมูรตินะครับ ถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครองเล็บครุฑ นี้ก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจ ภูตผีปีศาจจะกลัวนะครับ สัตว์เลื้อยคลานต่างๆไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ เพราะ ครุฑเป็นเทพที่มีพลังอำนาจนะครับ และกินพญานาคเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเหล่าพญานาคและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ต่างเกรงกลัวครุฑนะครับ หยินหยางนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำลัทธิเต๋านะครับ อันหมายถึง อำนาจที่มีบทบาท ต่อกันของจักรวาลนะครับ นักปราชญ์ชาวจีนเชื่อว่าหยินหยางเป็นตัวแทนแห่งพลังจักรวาลสองด้านนะครับ กล่าวกันว่าเครื่องหมายหยินและหยาง นี้พัฒนามาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจักรวาลนะครับ สีดำคือหยินนะครับ หมายถึงดวงจันทร์เป็นตัวแทนของการเต็มใจ รับหรือการยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับ เป็นพลังแห่งเพศสตรี ความเยือกเย็น ความหยุดนิ่ง ความเคลื่อนลงต่ำ การเก็บรักษาและการยับยั้งนะครับ ส่วนสีขาวคือหยางนะครับ หมายถึงดวงอาทิตย์นะครับ อันเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งบุรุษเพศนะครับ หมายถึงการเคลื่อนไหวนะครับ ความกระตือรือร้น การเคลื่อนขึ้นไปด้านบน การเจริญเติบโต การเจริญเติบโต การเจริญรุ่งเรือง ความร้อนแรงนะครับ ดังนั้น สัญลักษณ์หยินหยางจึงเป็น ตัวแทนความสมดุลของพลังในจักรวาลนะครับ เมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติของอำนาจหยินหยางนะครับ ไม่มีวันที่จะเหมือนกันได้ แต่เมื่อทั้งสองรวมกันแล้วก็จะเกิดความสมดุลความพอดีนะครับ หากมีพลังหยินมากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่าง จะสงบนิ่งมากเกินไปจนดูคล้ายเป็นความเฉยชานะครับ และถ้ามีพลังหยางมากเกินไป ทุกสรรพสิ่งก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นความก้าวร้าวและรุนแรง ซึ่งจะทำให้เกิดความโกลาหลได้นะครับ หยางนั้นเปรียบได้กับผู้ชาย ส่วนหญิงนั้นเป็น หญิงนะครับ หยางไม่อาจเติบโตขึ้นได้หากปราศจากหยิน และหยินก็ไม่อาจ ให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้ หากปราศจากหยางนะครับ โดยทั่วไปแล้วสัญลักษณ์หยินหยางเป็นตัวแทนของ การปรากฏการณ์สวรรค์นะครับ ความเชื่อของชาวจีนโบราณจึงประกอบไปด้วย การโคจรของดวงอาทิตย์ ฤดูกาลทั้งสี่ และปฏิทินจีนนะครับ พญาเล็บครุฑนี่เป็นไม้มงคลนะครับ มีสองสีนะครับ ประกอบด้วยสีดำตัวเมียและสีขาวตัวผู้นะครับ การนำเอาเล็บครุฑตัวผู้และตัวเมียมาประกบกันก็จะได้ หยินหยางเล็บครุฑนะครับ พญาเล็บครุฑ ขึ้นในป่าลึกนะ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ เชื่อกันว่าสามารถป้องกันคุณไสยแก้อาถรรพ์มนต์ดำ และจะมีอำนาจวาสนาดุจดังพญาครุฑ รับรับราชการดี ทำกิจการงานรุ่งเรือง เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้านนะครับ คนส่วนมากจึงนิยมเรียกกันว่ากระจับเงินกระจับทองนะครับ และเชื่อกันว่าใครมีพญาเล็บครุฑไว้ในบ้านจะมีอำนาจ วาสนาดุจดังพญาครุฑ ทำกิจการงานรุ่งเรืองเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้านนะครับ ป้องกันคุณไสยสัตว์ร้าย คนโบราณนำใส่ตลับ พลาสติกคล้องคอเด็กแรกเกิดป้องกันไม่ให้เจ็บไข้จากสิ่งลี้ลับนะครับ ดังประเทศไทยเราก็ยังใช้ ตาพญาครุฑเป็นตาราชการนะครับ เพราะ เป็นสิ่งแทนส่วนใดส่วนหนึ่งของครุฑ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเล็บครุฑจากการอาถรรพ์กันเพศภัยต่างๆ จากเรื่องเล่าของประเทศไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน แทบปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความเชื่อ ด้านไสยศาสตร์ยังดำเนิน และส่งผลจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่สมัยโบราณ เช่น การใช้อา การใช้คาถาอาคมในการป้องกันตัว นอกจากให้คุณ ของทางด้านไสยศาสตร์แล้ว ยังสามารถดลบันดาลให้เกิดโทษมหันต์นะครับ ส่วนผู้ที่นำไปใช้ในด้านไม่ดี เช่น การนำไปทำลายผู้อื่น การหลอกลวงผู้คน เพื่อจุดประสงค์ต่างๆ เป็นต้น ซึ่งเปรียบเสมือนดาบสองคม ที่มีความสามารถในการทำร้ายคู่ต่อสู้ก็สามารถกลับมาทำร้ายตัวเองได้ด้วย ความเชื่อและการนับถือบูชาสิ่งมงคลต่างๆ ในปัจจุบันค่อนข้างมีอยู่มาก จึงขอยกตัวอย่างการเอาสิ่งมงคลที่หาได้จากธรรมชาติ จากการศึกษาเพิ่มเติม ด้านจิตวิทยาทางด้านจิตสามารถอธิบายได้ดังนี้ว่า การนับถือบูชาสิ่งใดย่อมทำให้จิตของผู้ที่นับถือบูชาเกิดความศรัทธา และความศรัทธาตามมาสามารถเปลี่ยนเป็นแรงกระตุ้นให้เป็นพลังงาน ในการช่วยส่งเสริมให้สิ่งที่ปรารถนาได้ หรืออีกในหนึ่งคือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจเพื่อความอุ่นอกอุ่นใจนะครับ ส่วนคาถาบูชาพญาเล็บครุฑหรือกระจับเงินกระจับทองนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า นะมุดมุดพญาครุฑจะออกจับงู ถอยหลังลงรูเอหิสวาหะนะโมพุทธายะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพญาเล็บครุฑกันนะครับ มันจะมีสองสีนะครับ เป็นสีดำกับสีขาวนะครับ สีดำนี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ เชื่อกันว่าจะป้องกันคุณไสยนะครับ มนต์ดำนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนเล็บครุฑเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ เป็นเมล็ดไม้มงคลนะครับ ส่วนพญาครุฑ ส่วนพญาเล็บครุฑสีขาวนะครับ เชื่อกันว่าจะทำให้มีโชคลาภนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ ลักษณะก็เป็นเหมือนเล็บครุฑเหมือนกันนะครับ ก็มีสินแสชาวจีนส่วนมากเขาก็จะให้เอานำมาประกบกันงี้ละเลี่ยมนะครับ ก็จะได้เป็นหยินหยางพญาเล็บครุฑนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ